ใคร
สูดหายใจให้เต็มปอด
จูเนียร์ก็อ้าปากเนี่ยไม่มีเสียง
พอไหมฮะพอไหมฮะพอไหมฮะ
พร้อมไหมฮะ
challenge นี้มา ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ธี่หยด
เก็บไว้เก็บไว้
สูดหายใจเข้าปอดแล้ว
ธี่หยดหนูต้องสู้ยาวๆ หนูต้องเปล่งเสียงยาวๆเออ
นิดเดียวใช่ไหมแล้วก็หยดยาวๆแล้วพอหมดลมหายใจก็เป็นสอง
มา
โอเค
พร้อมนะ
พร้อมครับ
ห้าสี่สามสองมา
เฮ้ยทำไมเร็วกันยังเลยหนูปอดเล็กอ่ะ เออ
สอง
สอง
อ่ะจูเนียร์ชนะจูเนียร์ชนะแล้วมา ได้ผู้ชนะแล้ว
ไม่หยุดเลย
จูเนียร์แอบแอบ
ขิงมาก
เขาได้ไงอ่ะ
สอง
อ่ะจูเนียร์ทำโทษทุกคนให้ทุกคนกินลูกอม แก้เจ็บคอ
ขอได้ไหม
ได้ให้ทุกคนกินก่อนให้ทุกคนกินก่อนให้ทุกคนกินก่อนแล้วหันถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนแล้วหันมากินพร้อมกันนะ
น้องกินได้เปล่า
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนถือคนถือไว้ก่อนแล้วกินพร้อมกัน ทุกคนถือไว้ก่อนแล้วกินพร้อมกันนะกินพร้อมกันนะ ทุกคนถือไว้ก่อนแล้วกินพร้อมกัน ทุกคนถือไว้ก่อนแล้วกินพร้อมกัน
มันคืออะไรไหมไอ้ที่มัน
ทุกคนถือไว้ก่อนแล้วกินพร้อมกัน
ไม่กินอ่ะ
อ่ะ
กินด้วย
อ่ะหนึ่งสองสาม
หวานเหรอ
เป็นไรอะไร เป็นไร
หวานยัง หวานแล้ว <laughs> หวานแล้ว
ก็มันหวานตั้งแต่แรกแล้วไม่เหรอ เก่ง
อ่ะโอเคขอบคุณครับ